เอา นี่กินให้เพิ่นเบิ่งนะ คำใหญ่
เอาล่ะ
โอ้ยบ่แม่นดอกจังซี่
เกินไป
เอาก็เราบอกว่า
คำใหญ่ๆ
ญาติ กินธรรมดาญาติมีคนเบิ่งเลยกิน
เอาเดี๋ยวเอาสู้ๆเอาเป็นกำลังใจให้เอา
ไปอีกฮะ ใส่เบิดเดือพอดี แล้ว
มาพี่น้องซอยจุครับพี่น้องครับน้ำปลาใส่จังไหนเนาะ น้ำปลาใส่จังไหน
ฮะ
น้ำปลา น้ำปลาไหม
โอ้
เป็น พอ ซอยจุพี่น้องซอยจุโอ้สุดยอดเลย
เป็นที่ไหนเนาะ
เอาทำอาจารย์บุญ
จะพาเอ๊ะ
โอ้ย
มา
เนี่ยดมขึ้นมาเนี่ยดม
กันเด้อกันเด้อ
เนี่ยดม
หน่วยเด้
หนุ่ยนะหนุ่ย แค่นี้
เอามา
เอ็ง
โอ้ยคนนี้ไปโคตรวะ โอ้หนาวมันแรงสิไหมเว้ย
เพิ่นมีแต่อันเอียงก่อน ผ้าขี้ริ้ว ห่อตับติ
อันนี้ยังหัน
นะ
ยังฮอน
ผักซีห่อ เดี๋ยวพี่น้อง คำโอโอ คำนี้ก็พี่น้อง
<laughs>
จ้า
รัดมาแม่ มา
มาแม่
เข้าละมา มาเด้อนะทุกคนทุกคน ตั้งกันครับ
นี่ดมแล้วคนบ่มักดิบเนาะ
แบบไม่แนะนำจิ้ม
สุดยอดเลย
ตับไหม กินตับมันจะกินซ่อนเนาะ ตำข้าว รสลองสิ
มันเขาให้ใช้ขวดไว้เถอะ
ฮะ
ให้ใช้ขวดไว้
เอาไว้ พอแล้วบอกศึกษาบอก
พอแล้ว
ศึกษา
ตัว มันหั่นสีเขียวจังไหม
เห็นไหม
หมดเลยบัด จะเป็นผักค่อยพอ
โอ้สุดยอดพี่น้อง
โอ้โหบอกสอดมานำตัวนี้
โอ้คือคักถั่ว
ได้ยัง
ใส่เกียว
ฮะ
ใส่เกียว เวลาสดมันสิได้ผักไปน้ำเนาะ
บ่แซ่บ แซ่บบ่แซ่บ
บวกนี้พอได้บวกนี้พอ
ดาว เตี้ย มาแม่ แปลกเนาะ บ้านเฮา เพียนี่สีขุ่นๆเนี่ยอันนี้เพียเพิ่นคือแดงว่ะ
อืม เอา
ใช่ดีป่ะ
โอ้
สุดยอดถอนมาเลย โอ้ยปวดเนาะ ปวด เอาลูก คนยานแพ้กันเนี่ย
โอ้ผมไม่ยอมแพ้
ผมบ่ยอมแพ้ด้วยนี่
เพีย
<laughs> เอาจานบุญนั่น
เอาน้อยๆครับ
เออ เห็นว่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
รัดประมาณว่ากับไปดมนึง
เลยละคำเลย
นัด เรา
มาแม่มาแม่
เขาจำว่ากินดิบ
ฮะ
เขาจำว่ากินดิบ ว่ากินดิบก็มาเบิกขวดตัวน่ะ
เต้ย เต้ย เล็กหน่อยมันนี่มันกินบ่เป็นเนาะ
โน่นอะไรครับ
เอาบักเกลือเนี่ย
ฮะ
เอาบักเกลือนะ บักเขือบักเขือ
ใช่ป่ะ
บักเขือ
แต่ผมว่าจืดเนี่ย จืดปะ
จะแบบนิดนึงว่ะผมว่า
ครับ
เนี่ย อ่อนนิดนึง
นะ พูด มาพี่น้องกินซอยจุน้ำกันเช้านี้อยู่ที่รังสิต เพิ่นกิบซารังสิตบ่
งานพิซซ่าตลาด
ตลาดกินซ่า
พิซซ่า
ตลาดกิมซ่า
ตลาดกินซ่ารังสิตตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ
อ๋อ
เดี๋ยว เมื่อวานนี้ ถ้า พออาทิตย์ไป เที่ยวโรบินสัน
แหวนมึน
มื้อนี้ที่เที่ยวสามห้างเลย
อืมอืม
ฟิวเจอร์พาร์ค
อืม
เซ็นทรัลโรบินสันที่พาเที่ยวเบิดเลยสามห้างเลย
อืมอืม ที่ไปเที่ยวน่ะบ่เป็นหยังเด้พี่น้องเพราะมันร้อนบ่มีหม้องอยู่
ฮะ เนี่ย <laughs> เมื่อวานปวดหลัง
อืม
เราเลยพากันไปนวด เก้าอี้แบบหยอดเหรียญไหม
เดี๋ยวไปให้ป่ะ
ใครแน่เด้
นวดดีดีดิ
อืม
มันเป็นคล้ายๆลูกอันนี้กิ่ง
คือลูกเปตองเห็นไหม
เนี่ย มองผมปวดหัวไหล่ไหมเมื่อวานไหม
อืม
คล้ายๆลูกเนี่ยมันบีบแล้วดีดดงดงออกคือมันดีดเส้นเขาออกนี่ไหม
อืม
เออโอเควะ
จะไป เราก็ได้จัดไป
แต่ว่าต้องขยับตัวเนี่ย
เที่ยว10 บาท
บ่
หยอดทีละแปดร้อยหมดแล้วร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งได้
50 50นาที
เออ
อืม
ลักษณะเขานอนเด้
อืม
คือเก้าอี้เย็นนะเฮ้ย แล้วเป็นไฟฟ้า
เก้าอี้นวดไหมอาจารย์
ไปบ้ามันเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยวผมเรียกเลย ไปปะ
ไปบ่บอกนอน นั่นมันติดนั่น
นอนให้มันได้ก่อน
แต่นอนบ่ได้เหงาเลยมื้อแลง
แม่นไห้เลยล่ะมันเถอะ
ให้อย่างเดียวลั่งระบาด
อืม
ดิ้นกดๆเรื่องเวทีบ่ละบัดให้แต่ว่าอีหยังก็ซักอยู่หั่นดอก
อืม อืม โอ้เนาะ ตาหน่ายแท้เนาะ
เด็กผู้ใหญ่ลั่งบ่คือเด็กน้อยลั่งเด้เดี๋ยวขนมล่อบ่เซาเด้
เด้เอาหยังรอซั่น
อืม หือ
ผู้ใหญ่ลั่ง
หือ
คือเด็กหน่อยยกลั่งปะ
บ่ เด็กน้อยอยู่ลั่งอยู่บ่ขึ้นผู้ใหญ่ยกขึ้นอยู่
นั่นแหละ มันสิไล่ต่างมันทันละ
ยังรอก็หือดิ
อืม
คือจะ
ว่าเราไปจัดเต็มให้คนเนาะ
พวกทั้งมั่ง
ซอยจุพี่น้องนะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณ
ก็มั่งคนน่ะเขาจะมาอะไรกัน
ผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม
ที่สารวนครครับพี่น้องครับเพิ่นให้เนื้อจุมา3 กิโล
รับตั้งดาวมั้ง
มื้อนี้ดวลกัน
นี่
ขอบคุณสำหรับพี่ยาครับ
อ่ะขอบคุณไป
ครับขอบคุณสำหรับยาสำหรับเนื้อเนาะไว้ครับขอบคุณมากครับ
แม่น
ขอบคุณมิยาหลายๆครับ
สุดยอดสุดยอด
ถ้ามาเขตในกรุงเทพแถวนวะแถวรังสิต
เราจัดให้เลยเนาะ
บ่ผ่านพี่ย่าเป็นกำลังใจให้ตลอดขอบคุณหลายๆครับพี่ย่ามีความ
บ่มีผ่าน
ขอบคุณเลยแหละครับสุขๆมันๆเด้อสุขภาพแข็งแรงครับลำๆเรื่อยๆเด้อครับขอบคุณสำหรับอาหาร
สุดยอดเลย
แล้วก็ที่ดูแล มาตลอดครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้เท่านี้พี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับวันนี้ซอยจุยังมื้อเช้า
ตับหัวหอม ตับหัวหอมน้ำ
พันหัวหอมไปเลย พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ โอ้ย เอาคำนี้น้อง มาแม่มาแม่
มา
โอ้ยเนาะ เล่นตัววันสรพงษ์มา ของแท้นี่มันสิเตะขวบนี่ของแท้นี่ มา มามาเข้ามามา พูดน่ะโอ้ยลองมึงกันเลยตัว
ที่เกิดเท่าไหร่กว่า
พูดใส่มือ
เดี๋ยว
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ก็แซ่บ
สวัสดีครับ
นั่น ไปแล้วครับ